สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักในงานเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ ผมพามาดู มะนาวที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ตอนนี้เป็นพันธุ์ที่เขาขายดีมากเลยนะครับ ราคาก็ พอสมควรนะครับ แล้วบังเอิญไม่บังเอิญกันละกัน ถือว่าเขาก็โอเคนะครับ กิ่งก้านสาขาสมบูรณ์มากครับ ผมจึงพาเพื่อนๆมา ขยายพันธุ์ต่อเลยกันแล้วกันนะครับ แต่ดูสิครับ ผมเด็ด ผมสั่งวันที่ 13 สิงหา 2567 นะครับ ของจัดส่งน่าจะประมาณวันที่ 15 ครับ สิงหา 2567 ถึงผมก็น่าจะ อ๋อ ถึงวันที่ 15 ครับ จัดส่ง 13 นะครับ วันนี้วันที่ 10 กันยายนนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมก็เด็ดออกไป เด็ดดอกออกไปชุดนึงแล้วนะครับ แต่เห็นดอกเขาก็ออกเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆ แต่รอยที่แตกยอดอ่อนนี่ก็คือ ผมเห็นกิ่งเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์นี่ครับ รอยผมตัดออกครับ 1 กิ่ง ด้านโน้นอีก 2 กิ่ง เพื่อนๆเห็นนะครับ 3 กิ่ง เอาไปทำอะไรเอ่ย ผมขยายพันธุ์รอเขาด้วยนะครับ เพราะอันนี้ ผมเอามาพักฟื้นเป็นกิ่งตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงดินได้แล้วนะครับ รู้สึกว่า รากเขาคงเดินแล้วนะครับ ดูกิ่งที่ผมตัดแล้วเขาแตกออกมานะครับ กิ่งใหม่นะครับ กิ่งใหม่ที่มาอยู่กับผมนะครับ ผมก็เลยขยายพันธุ์โดยการ ชำนะครับเพื่อนๆ ชำก็คือ วันนี้มือเดียวอีกแล้ว แต่เดี๋ยวอีก2กิ่ง3กิ่งนี่ผมก็จะชำนะครับ แล้วเช้าต้นเขาไปลงดินได้แล้วนะครับ ผมหนีบ แล้วก็เตรียมดินนี่นะครับ เตรียมดิน หนีบเฉียงๆแต่บังเอิญ ผมเสียบเขาเยอะไปหน่อยนะครับต้นนี้อีก ต้นนี้นี่ผมเอาไปทำแบบนี้ได้อยู่ประมาณ3กระถาง4กระถางนะครับแต่อยู่อีกที่นึงนะครับ วันนี้อากาศดีเลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมจะเปิดไอ้นี่แล้วนะครับ เขา มาบางท่านบอกว่าใช้เวลาประมาณ21วันขึ้นไป แต่ผมไล่วันดูแล้ว ผมวันที่15ผมทำแบบนี้อยู่ประมาณ17 18นี่ครับ17 18 สิงหา 2567 ก็อยู่ประมาณในเดือนสิงหาก็คือ13วัน13วันมาบวกนี่23วันแล้วครับเกิน21วันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ แต่บางท่านบอกใช้เวลาเกือบ1 เดือนแต่นี่ผมดูแล้วผมมองข้างๆผมเห็นเหมือนนี่ไงเขาแตกยอดแล้วนะครับเพื่อน เปิดกันเลยนะครับ คืออันนี้เราคุมเพื่อไม่ให้ อากาศเข้าออกเหมือนแบบเป็นการสุญญากาศนะครับ อธิบายต่ออีกนิดนึงนี่ครับการสุญญากาศทำให้พืชของเราไม่ตายเลยนะครับผมย้ายต้น ทองอุไรมานะครับ รอดหมดทุกต้นนะครับเพื่อนๆ มาเปิดกันเลย ครั้งหน้าจะทำคลิปเต็มที่เริ่มจากกิ่งเลยนะครับ เหลืออีกประมาณ1กิ่งหรือ2กิ่งเนี่ยผมอาจจะ ชำไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า ต้นพันธุ์ค่อนข้างราคา เอาการเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ผมตัดก็คือกิ่งเขายาวแล้วผมตัดเป็นสองต้นนะครับจริงๆผมว่า เอาจริงเอาต้นเดียวดีกว่านะครับ ต้นละกระถาง ผมวันนั้นกระถางผมมีจำนวนจำกัด ผมเลยปักไป2กิ่งนะครับ ไม่ตายนะครับเขียวแล้วนะครับ อันนี้ก็เขียวแต่ยังไม่แตกแต่กิ่งนี้นี่ครับ ยอดนี้คือมาแตกอยู่กับตอนที่ผมปักชำเพราะผมตัดนี่ออกแล้วนะครับเพื่อนๆแถม มีดอกมาด้วยนะครับ คือ 100% นะครับ ได้แล้วครับเราได้เพิ่มอีก1ต้นแล้วครับเดี๋ยวอีกต้นนี้ผมจะลองดึงออกนะครับ ปล่อยให้รากเขาเดินอีกนิดนะครับวันนี้ไม่เอารากออกให้ดูนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะ อยากได้เพิ่มนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะ ชำแบบนี้ของแป้นพิจิตร2ให้ดูนะครับเพราะแป้นพิจิตร2นี่เรากิ่งพันธุ์เยอะมากเลยนะครับ กำลังตอนกำลังเสียบยอด เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับแต่ตอนนี้พันธุ์นี้ขอไม่ดึงรากให้ดูนะครับแต่รากเขาเดินแล้วนะครับเพื่อนๆ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูพันธุ์นี้เขาดกจริงๆนะครับเพื่อนๆนิดนึงครับ ดูความ นี่ครับดูดอกเขานะครับผมเด็ดออกไปแล้วนะครับตอนที่มาใหม่ๆเพราะว่า ก็อย่างที่บอก ดอกชุดแรกๆจะทำให้ต้นเขาโทรมครับดูครับ กี่ดอกเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ15นะครับปลายกิ่งนี้นะครับถ้าเราปล่อยไว้หักแน่นอนนะครับ แล้วเราก็ไม่ปล่อยอยู่แล้วต้นเขาเพิ่งได้เอามาประมาณ23วันนะครับ ไม่ใช่23ประมาณ27ครับแต่ที่ผม ช้ำกิ่งนี้คืออยู่ประมาณ23วันนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับแตกยอดดีมากนะครับคนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ